พื้นฐานการยืนมวย การ์ดมวย เคลื่อนที่ 4 ทิศทาง การฉาก การวางเท้า ย่างสามขุมในมวยไทยปัจจุบัน ผมได้รวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียว เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ผมจะมี 7 ขั้นตอนนะครับในการฝึกยืนมวยแล้วก็ตั้งการ์ดมวยนะครับ อย่างง่ายเลยครับ เพื่อนๆไปดูกันเลยครับ 1 นะครับ ให้เราเปิดปลายเท้าไปที่ 90 องศาครับ ต่อด้วย 2 ครับ ให้เราหมุนส้นเท้าไปด้านหลังที่ 90 องศานะครับ ถึงจังหวะนี้นะครับ ขาเราจะแยกอยู่ช่วงไหล่เรานะครับ 3 ครับ ถอยเท้าหลังไปอีก 1-2 ฝ่าเท้าโดยประมาณนะครับ ลักษณะนี้ครับ ต่อด้วย 4 ครับ วางส้นเท้าหลังและเปิดปลายเท้าประมาณ 45 องศาออกด้านข้างนะครับ ลักษณะนี้ครับ ค่อยๆ ขยับขานะครับ เช็คระยะว่าเราถนัดหรือเปล่านะครับ ไปที่ 5 ครับ ตั้งการ์ดขึ้นมานะครับ มือเราจะจดไปที่หางคิ้วเรานะครับ ศอกตั้งลงมาเป็นแนวเส้นตรงนะครับ 6 ครับ ให้เราทำการงอเข่าสองข้างเล็กน้อยนะครับ รีแลกซ์นะครับ แล้วต่อสุดท้ายครับ 7 ครับ เก็บคางลงมานะครับ พร้อมในท่าต่อสู้นะครับ ลักษณะนี้ครับ นี่ก็เป็น 7 ขั้นตอนนะครับ ในการฝึกยืนมวยอย่างง่ายนะครับ ตามสไตล์ของเทรนเนอร์ไตเติ้ลนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็กลับมาดูเรื่องของการเคลื่อนที่มวยไทย 4 ทิศทางนะครับโดยการสืบเท้านะครับแบบเท้านำเท้าตามนะครับที่สำคัญเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงการวางเท้านะครับในเวลาที่เราเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆนะครับมาเริ่มกันที่การเดินหน้านะครับในการเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับเท้านำคือเท้าหน้าเท้าตามคือเท้าหลังนะครับในจังหวะที่เราสืบเท้าไปด้านหน้านะครับเท้านำเราก็จะวางเต็มเท้าครับแล้วก็เปิดส้นเท้าหลังครับแบบนี้ครับ ต่อไปเราไปดูในจังหวะถอยหลังบ้างครับในจังหวะถอยนะครับเท้านำคือเท้าหลังนะครับเท้าตามคือเท้าหน้าครับจังหวะที่เราสืบเท้าถอยนะครับเราจะให้เท้านำวางเต็มเท้าแบบนี้ครับและให้ส้นเท้าหน้าเปิดลักษณะนี้ครับ ไปดูต่อในจังหวะออกซ้ายครับเท้านำเราก็จะเป็นเท้าหน้าครับเท้าตามเราก็จะเป็นเท้าหลังครับ ในจังหวะที่เราสืบเท้าออกข้างไปทางซ้ายนะครับเท้านำเราจะวางเต็มเท้าเท้าหลังเปิดส้นเท้าครับแบบนี้ครับไปดูกันต่อในจังหวะออกขวานะครับเท้านำเราจะให้เป็นเท้าหลังนะครับเท้าตามเป็นเท้าหน้านะครับ ในจังหวะที่เราสืบเท้าออกทางขวานะครับให้เราวางเท้านำเต็มเท้าครับแล้วก็วางเท้าหน้าเปิดส้นเท้าแบบนี้ครับ ในการลงน้ำหนักที่เท้านะครับผมจะให้เป็น 60-40 นะครับเท้านำ60 เท้าตาม 40% นะครับที่ผมให้เปอร์เซ็นต์การลงน้ำหนักที่เท้านำมากกว่าก็เพราะว่าในการสืบเท้าไปวางในแต่ละครั้งนะครับเท้านำจะคอยเป็นฐานให้เราต่อไปครับการเคลื่อนไหว4ทิศทางนะครับแบบสืบเท้านะครับเท้านำเท้าตามแล้วก็การวางเท้านะครับก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้นิดนึงครับในการสืบเท้าไปด้านหน้าครับวางเท้าหน้าเป็นฐานแบบนี้เลยครับถอยหลัง เราก็สืบเท้าหลังมาครับ วางเต็มเท้าเป็นฐานต่อไปครับ ออกซ้ายครับ เราก็สืบเท้าซ้ายหรือว่าเท้านำนะครับ ออกซ้ายนะครับ เราก็วางเต็มเท้าเป็นฐานต่อไปครับ ออกขวาสืบเท้าขวาหรือว่าเท้าหลังนะครับ วางให้เต็มเท้าเป็นฐานต่อไปครับ ลักษณะนี้ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการฝึกฉากออกข้างในมวยไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการฉากซ้ายนะครับ ในการฉากซ้ายนะครับ เราจะมีการสืบเท้าหน้านะครับ ขึ้นมาประมาณ 45 องศานะครับ เพื่อนๆลองดูในจังหวะช้าๆดูนะครับ ผมจะก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาประมาณ 45 องศานะครับ แล้วก็ทำการหมุนเท้าขวาตามมาครับ หลังจากที่เราฉากเสร็จนะครับ เราก็กลับมายืนมวยเหมือนเดิมนะครับ ในลักษณะแยกขาช่วงไหล่เท้านำเท้าตามเหมือนเดิมครับ ฉากแบบแรกนี้นะครับ ก็จะเป็นการฉากออกข้างซ้ายนะครับ เพื่อนๆดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆลองไปดูการฉากในแบบที่2นะครับ การฉากแบบที่2นี่นะครับจะเป็นการฉากออกข้างขวานะครับ แล้วก็ทำการตั้งรับนะครับ ดูช้าๆครับ ผมจะก้าวเท้าขวาเฉียงขึ้นไปด้านข้างประมาณ 45 องศานะครับ ให้ปลายเท้าขวาเป็นจุดหมุนครับ แล้วก็หมุนซ้ายไปด้านหลังนะครับ ลักษณะนี้ครับ จากนั้นนะครับให้เราถอยขาขวานะครับ กลับไปตั้งหลักเหมือนเดิมครับ ในการ์ดขวานะครับ ก็จะเป็นการกลับไปตั้งหลักพร้อมต่อสู้ในการ์ดที่เราถนัดนะครับ เพื่อนๆลองดูต่อครับ ในการฉากแบบนี้นะครับ จะเป็นการฉากออกข้างนะครับ แล้วก็ทำการตั้งรับต่อไปนะครับ ดูอีกรอบครับ ก้าวขาครับ หมุน ถอยขากลับมาครับ ตั้งการ์ดพร้อมต่อสู้นะครับ ฉากแบบที่3ครับ จะเป็นการฉากออกขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นการลุกนะครับ พอเราฉากเสร็จนะครับ เราทำการลุกเพื่อต่อสู้ต่อไปนะครับ ก้าวขา หมุน สืบเท้าขึ้นมาครับ ดูช้าๆนะครับ เราจะสืบเท้าขวาขึ้นมานะครับ เฉียงออก 45 องศานะครับ ให้ปลายเท้าขวาเป็นจุดหมุนเหมือนเดิมครับ หมุนเท้าซ้ายไปด้านหลังนะครับ พอเราถอยขาเสร็จนะครับ ให้เราก้าวซ้ายขึ้นมา ให้อยู่ในการ์ดขวาเหมือนเดิมนะครับ พร้อมต่อสู้ในจังหวะต่อไปนะครับ ในการฉากแบบนี้นะครับ จะเป็นการฉากออกข้างนะครับ แล้วก็ทำการลุกเพื่อต่อสู้ต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ในการสอนฉากในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆดูสเต็ปการก้าวของขานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูในสเต็ปที่1นะครับ จะเป็นการย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับ ย่ำเท้าสลับข้างไปมาลักษณะนี้ครับ เวลาเราลงน้ำหนักนะครับ เราจะลงน้ำหนัก 50-50 นะครับ พยายามจัดระเบียบร่างกายตัวเองให้มั่นคงนะครับ ไปดูต่อในสเต็ปที่2ครับ จะเป็นการสปริงเท้าหน้าฟรีๆนะครับ ลักษณะนี้ครับ เราจะทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าหลังแทบจะ 100% เลยนะครับ แล้วทำการสปริงเท้าหน้าฟรีๆไว้ครับ หลังจากที่เราฝึกในสเต็ปที่1และสเต็ปที่2ได้แล้วนะครับ เราลองเอา1และ2นะครับ มาฝึกรวมกันครับ ก็จะเป็นลักษณะการย่ำเท้าสลับข้างไปมาครับ สลับกับการสปริงเท้าหน้าครับ ลักษณะนี้ครับ ในการขยับเท้านะครับ เราจะขยับกี่จังหวะก็ได้นะครับ แล้วก็มีการสลับกันไปมานะครับ อย่างเช่นเราขยับเท้าหน้า 1 จังหวะนะครับ แล้วก็มีการสลับย่ำเท้านะครับ หรือว่าจะเป็น 2 จังหวะ 3 จังหวะ 4 จังหวะก่อนนะครับ แล้วก็สลับมาย่ำเท้านะครับ จะย่ำเท้า 2-3 จังหวะ 4 จังหวะได้หมดนะครับ แล้วก็สลับสปริงเท้าหน้านะครับทำสลับกันไปมานะครับ ให้คุ้นเคยนะครับ ให้คุ้นชินนะครับ พยายามฝึกซ้ำไปซ้ำมานะครับ วนไปอยู่แบบนี้ครับ ทีนี้พอเราเก่งแล้วนะครับ เราก็ลองใส่การเคลื่อนที่ทั้งหมด 4 ทิศทางเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาคู่ต่อสู้นะครับ ขยับถอยหลังนะครับ หรือว่าออกซ้ายขวานะครับ ผมจะมีจุดสังเกต 2 จุดให้ดูแบบนี้ครับ จังหวะที่เราสลับเท้าหรือว่าลงน้ำหนักทีละข้างใช่ไหมครับ จังหวะแบบนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราสืบเท้านะครับ ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังออกซ้ายขวาได้คล่องขึ้นนะครับ แล้วก็ในจังหวะที่เราสปริงเท้าหน้านะครับ จะเป็นการยืนแบบตั้งรับนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะออกอาวุธอะไรมานะครับ หมัดเท้าเข่าศอกแบบไหนมานะครับ เราก็ยืนสปริงเท้าหน้าตั้งรับไว้นะครับ เพื่อการป้องกันตัวหรือว่าการออกอาวุธสวนกลับได้เร็วขึ้นนะครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ว่าทำไมนักมวยนะครับ ถึงซอยขาซอยเท้ายิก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 นะครับ ก็เพราะว่านะครับกีฬามวยเป็นกีฬาต่อสู้นะครับ การที่เรามีทักษะการเคลื่อนไหวที่ดีนะครับ ก็จะช่วยให้เรามีความคล่องตัวในการต่อสู้มากขึ้นนะครับ ในหลายๆจังหวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกที่รวดเร็วนะครับ หรือว่าการหลบหลีก หรือว่าการป้องกันตัวต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ การฝึกของเรานะครับ จะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อนๆลองใส่จินตนาการเข้าไปนะครับ เหมือนว่าเรากำลังต่อสู้จริงนะครับ ในหลายๆจังหวะนะครับ ที่เราเคลื่อนที่นะครับ ว่าเราเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ เพราะเหตุผลอะไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการเดินมวยแบบ3ขุมนะครับ ในรูปแบบของมวยไทยปัจจุบันนะครับ เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ สิ่งแรกที่ผมจะให้ดูนะครับ ยืนมวยแบบ1ขุมนะครับ เป็นยังไงมาดูกันครับ การยืนแบบ1ขุมนะครับ ก็จะเป็นการยืนขาเดียวนะครับ มีการทรงตัวด้วยขาข้างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกบังนะครับ ป้องกันแข้งแบบนี้ครับ โดยส่วนใหญ่ที่เรายืนขาเดียวนะครับ ก็จะเป็นการยกเข่ายกขาขึ้นมาป้องกันตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบังนอกบังในนะครับ หรือว่าจะเป็นการยกถีบสกัดนะครับ ก็จะมีการยืนขาเดียวเช่นกันครับ ลักษณะนี้ครับดูอีกข้างครับปึ๊บถีบนะครับ เราก็จะยืนขาเดียวแบบนี้ครับ ต่อไปเราไปดูการยืนแบบ2ขุมบ้างครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นการยืนแบบ2ขานะครับ เท้านำเท้าตาม ขุม1คือเท้าหน้า ขุม2คือเท้าหลังนะครับ แล้วขุมที่3อยู่ตรงไหนครับ ก็คือขุมที่เราจะก้าวเท้าไปวางนะครับ ตรงนี้ครับ พอเราก้าวเท้าหลังมาวางนะครับ ก็จะเป็นการยืนเปลี่ยนการ์ดทันทีครับ ขุมที่1ก็จะเป็นเท้าหน้านะครับ ขุม2เป็นเท้าหลังเหมือนเดิมครับทำไมผมต้องสืบเท้ามาวางตรงนี้ครับ ก็เพราะว่าการเคลื่อนไหวแบบ3ขุมนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ เป็นการก้าวขาสลับฟันปลาขึ้นไปครับเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้ครับแบบนี้ก็จะเป็นการเดินมวยไปข้างหน้านะครับต่อไปเราไปดูในจังหวะเดินถอยกันบ้างครับก่อนเริ่มนะครับเราก็ทำการจดมวยนะครับเท้านำเท้าตามแยกขาช่วงไหล่ไว้ครับขุม1คือเท้าหน้านะครับขุม2คือเท้าหลังครับขุมที่3คือขุมที่เราจะก้าวเท้าไปนะครับเปลี่ยนการ์ดครับขุม1คือเท้าหน้าขุม2คือเท้าหลังครับในการเดินมวยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับการเคลื่อนไหวมวยในแบบสามขุมนะครับก็จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันครับการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะสลับฟันปลาเหมือนกันครับไม่ว่าเราจะยืนการ์ดไหนนะครับในจังหวะเปลี่ยนการ์ดมานะครับเราก็พยายามเซตการ์ดให้มั่นคงนะครับแยกขาช่วงไหล่เท้านำเท้าตามนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูในจังหวะการเดินมวยนะครับทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับในการเดินแบบสามขุมนะครับจะเป็นการเดินสลับฟันปลาขึ้นไปครับในการสืบเท้าหรือว่าการก้าวเท้าเดินหน้านะครับเราจะก้าวขาเฉียงขึ้นไปครับประมาณ45องศานะครับเปลี่ยนการ์ดตามนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในจังหวะถอยกันบ้างครับในจังหวะถอยนะครับเราก็ทำการถอยเท้ามาด้านหลังครับการสืบหรือว่าการก้าวเท้าถอยหลังนะครับเราก็จะทำมุม45องศาเช่นกันครับเพิ่มเติมนิดนึงครับในการยืนมวยนะครับเราพยายามรีแลกซ์นะครับเข่าไม่ตึงนะครับไหล่ไม่เกร็งจนเกินไปนะครับมาดูมุมนี้กันบ้างครับในการเดินนะครับพยายามรีแลกซ์ให้มากที่สุดนะครับยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ในจังหวะก้าวเท้านะครับผมอยากแนะนำอย่างนี้ครับลองก้าวเท้าย่ำเท้านะครับสักประมาณ3จังหวะนะครับค่อยๆก้าวค่อยๆย่ำนะครับค่อยๆไปนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็พยายามค่อยๆย่ำเท้านะครับค่อยๆสร้างจังหวะในการเคลื่อนไหวนะครับการยืนและการเคลื่อนที่ที่มั่นคงที่สุดนะครับเราลองปรับให้ได้ตามสรีระเรานะครับต่อไปนะครับพอเราเริ่มจับจังหวะได้นะครับหรือว่าเริ่มคล่องแล้วนะครับลองทำการสืบเท้าสลับฟันปลาขึ้นไปเลยครับเดินหน้าครับสืบเปลี่ยนการ์ดครับ ทำมุม45องศาไว้นะครับ ถอยหลัง45องศา บิดตัวทำมุมตั้งการ์ดนะครับเพิ่มเติมนะครับสายตาที่เรามองคู่ต่อสู้นะครับเวลาฝึกเดินย่างสามขุมนะครับหรือว่าต่อสู้นะครับเราจะพยายามมองที่ประมาณหน้าอกคู่ต่อสู้นะครับเพื่อที่จะได้มองเห็นการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับการฝึกเดินมวยแบบสามขุมนะครับในแบบมวยไทยปัจจุบันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับการสอนตรงนี้นะครับก็เป็นความรู้ความเข้าใจจากประสบการณ์ตัวผมเองครับถ้ามีตรงไหนตกหล่นนะครับหรือว่าผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วงสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับการเดินมวยนะครับการเดินการถอยนะครับในแบบสามขุมนะครับมวยไทยปัจจุบันเพื่อนๆลองดูจังหวะในการเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะในการสืบการก้าวการย่างนะครับการเดินแบบเท้านำเท้าตามนะครับหรือว่าการฉากนะครับการพลิกออกข้างนะครับซ้ายขวานะครับว่าเป็นยังไงนะครับสเต็ปการฝึกตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการฝึกแค่สเต็ปของขานะครับการเคลื่อนไหวของขาอย่างเดียวนะครับ การปัดป้องจากมือจากแขนเรานะครับ ยังไม่มีนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ก็สุดท้ายจริงๆแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมทำออกมายาวนะครับ ทีแรกว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆครับ แต่ว่าคิดไปคิดมากลัวว่าเพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยทำซะยาวเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ดูให้จบนะครับ และผมก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ผมเทรนเนอร์ไตเติ้ลขอบคุณครับ